ดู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 โอ้น้ำยี น้ำยีน้ำยี ร้องเพลงให้มันมีฟังหน่อย อาชาแม่มามี ดีบาติกาตุงกา โอ้มามี โอ้ daddy สาธุ สาธุ จับมือเราสาธุ สาธุ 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 ร้องเพลงด้วยอาชาแม่มามีเทบาติกาตุงกา แปะแปะ <laughs> มา นิ้วโปอยู่ไหนนิ้วโปอยู่ไหนอยู่ที่นี่อยู่ที่นี่ดิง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 ดังดิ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 งดังดิงดังดังนิ้วชี้อยู่ไหนนิ้วชี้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 อยู่ไหนนิ้วชี้อยู่ <laughs> มาเป่ายิงชุ่มกันไอ้เป่ายิงชุ่มก่อนมาใครชนะใครชนะเป่ายิงชุ่ม